นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
นักเรียนทุกคนนะคะนั่งลงได้ วันนี้เนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวิชาถัดไปครูขอเช็คชื่อก่อนนะคะ ในห้องเรียนเนาะ เด็กชายจักรพัฒน์ใจนิดมาคะมาครับ เด็กหญิงเมษยามโนศักดิ์
มาค่ะ
เด็กชายคุณ
ไม่มา
เด็กชายคุณไม่มาครับ
เด็กชายภัทรศักดิ์
มาครับ
เด็กหญิงชนาการ
มาค่ะ
เด็กชายภัทรดนัย
มาครับ
เด็กหญิงจิรพิญญา
มาค่ะ
เด็กชายภัทรพล
มาครับ
เด็กชายนิครุ
มาครับ
เด็กชายชิตตะวัน
มาครับ
โอเควันนี้มาเกือบครบทุกคนค่ะไปแค่คนเดียวใครคะ
คุณครับ
ไม่เป็นไร
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปเรียนวิชาถัดไปเดี๋ยวเราเช็คชื่อกันก่อนเนาะ เด็กชายจักรพัฒน์
มาครับ
เด็กหญิงเมษยา เด็กชายคุณ
เด็กชายคุณไม่มาครับ
แปลกเนาะไม่มาอีกแล้ว เด็กชายภัทรศักดิ์
มาครับ
เด็กหญิงชนาการ เด็กชายภัทรดนัย
มาครับ
เด็กหญิงจิรพิญญา
มาค่ะ
เด็กชายภัทรพล
มาครับ
เด็กชายนิครุ
มาครับ
เด็กชายชิตวัน
มาครับ
คุณไม่มา5 วันแล้วมีใครทราบไหมว่าคุณไปไหนลูก
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลยเหรอ มีใครอยู่บ้านใกล้เคียงกับคุณบ้าง
ไม่มีเลยครับไม่มี
แล้วช่วงนี้มีใครรู้บ้างว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรในห้องบ้าง
ไม่ปัญหาก็ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเพื่อนไม่ได้คุยกับเราเลยใช่ไหม
ไม่จะไปไหนก็ไม่ได้บอกเลย
โอเคไม่เป็นไร
ทุกคนคะสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์การเยี่ยมบ้านของโรงเรียนนะ ขอให้ครูทุกคนไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ลงระบบการเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ
อ๋อมีนักเรียนในห้องหนึ่งคนนะคะขาดเรียนไปได้1 อาทิตย์แล้วไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเราลองลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนก่อนไหมคะ ลงพอถามนักเรียนในห้องแล้วก็นักเรียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กคนนี้มีปัญหาอะไรเพื่อนคนนี้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเด็กคนนี้เหมือนว่าอยู่ในห้องจะไม่ค่อยพูดคุยกับเพื่อนในห้องเลยอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเราควรจะไปเยี่ยมบ้านเด็กคนนี้อันดับแรกโดยเร่งด่วนเลยนะคะ
งั้นอาทิตย์หน้าเราลองไปดูกันนะคะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ไปด่วนเลย
โอเคค่ะ คุณ คุณลูก
ครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเอาเป็นไงบ้างหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะทำไมไม่ไปโรงเรียนหลายวันเลยอะ
คุณครูคะทางบ้านก็ไม่มีตังค่ะไม่มีเงินนะคะค่าใช้จ่ายมันก็สูงเนาะเดี๋ยวนี้ ยายก็เลยให้ทุนไปรับจ้างข้างบ้านเขาทำงานเพื่อที่จะได้เงินมาใช้จ่ายแล้วเพื่อจะแบ่งให้ทุนไปโรงเรียนด้วย
เนี่ยแล้วทำไมมีปัญหาแล้วไม่บอกครูล่ะลูก
ผมก็ไม่รู้ครับ
แล้วคุณครูจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณยายอันดับแรกอ่ะคุณยายต้องให้น้องกลับไปเรียนตามปกติก่อนเดี๋ยวทางโรงเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาให้น้องอีกทีนึงเพื่อช่วยเหลือ ให้น้องในด้านของเรื่องเงินจะได้ไม่มีปัญหาอีกรอบนึงนะคะแต่ตอนเนี้ยหนูต้องกลับไปเรียนตามปกติก่อนนะลูก
ครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ู
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว มีปัญหาอะไรบอกเรานะ ใช่ ขอบใจนะ